ตัดลูกบอลด้วยครับ คู่ที่5ครับพี่น้องครับ
ใช่ไหมครับท่านผอคู่ที่5ใช่ไหม
คู่ที่5ครับเหลืออีก4คู่วันนี้ หมู่ล่าง อ้าวโอ้โหจะเซ็ตโชว์ซะหน่อยนิ้วหักให้แล้ว อ้าวหมู่หนึ่งจี้เข้ามา มือบน ย้อนสอนทันทีว่ายังไง ออกไปอีกแล้วอ้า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 ว อ้าว ถ้าหมู่6แพ้หมู่1นั่นเป็นเรื่อง หมู่ล่าง แม่แรงดีจริงๆ คู่ต่อไปครับหมู่3เจอกัน4:50นะครับหมู่3เตรียมตัวพร้อมด้วยนะครับ คู่ต่อไปใครที่เป็นแฟนคลับของน้องก้อยศรีมณีเด้งนะครับรอดูคู่ต่อไป เจอกัน3:40โอ้โห3หมู่เลยมาลุมไอ้ก้อย
ก้อยมีสิบใช่ไหม ก้อยมีสิบ
ก็หมู่3ครับหมู่3เจอกันก้อยก้อยรวม3หมู่เลยเอาเป็นตัวเอายักษ์ใหญ่ออกเอาตัวน้อยเข้ามาฝรั่งดองเข้ามา เราได้จูนนะให้ใครเธออ่ะโอ้ จูนบอกหนูก็ยังไม่ค่อยรู้เลยเอา หนีจะบอกไม่เป็นเหยียบเส้นนี่กูอายเขา โจจูนเนอะ เอาฝรั่งเสิร์ฟเลยฝรั่ง นี่ครับโดยสาวสวยหมายเลข39ขอเป็นตัวก่อน ใส่รองเท้าก่อนใส่ร้อนร้อนร้อน ใส่ดีก่อนใส่ดีก่อนหนูค่อยๆใส่ก่อนใส่เรียบร้อย พร้อมยังยกมือ เอาพร้อมแล้ว นี่ครับสาวเกาหลีเสิร์ฟมา สาวเกาเหลาโตเข้ามาเอายังได้อยู่ที่เกาหลีคุณป้าว่ายังไงเกาหลีย้อนสอนขึ้นมายังได้อยู่ที่นี่แน่ชกรู้แล้วรู้รอดไป เอา แกมาก่อนยังได้อยู่ที่บ้านไผ่พัง แหมเหนียวนะครับ บ้านพังนี่เหนียว หมู่หนึ่งสู้ไว้ ตีอัดกันเอง แหมฟุตบอลเขาก็รอแข่งบ่าย 2ครับเนาะเขาไม่รีบ ออกอีกแล้ว แต้มสุดแต้มสุดเอา ใครโดนไม้หรือเปล่าไม่โดนแต้มสูสีคู่ขี้นะครับให้น้องก็เสิร์ฟจูนหนูจะเสิร์ฟสองรอบเลยเหรอ <laughs> นี่ครับดาวเด่นนี่นะมันรู้มั่งไผ่เป็นไผ่ ไผ่เป็นไผ่อ้าวได้แก้ไปก่อน เอาหมุน เราทานจะหมดมั้ยทานหมด ทานหมด ทานหมดให้ใครเอาทานมาใส่หน่อย ทานมีทานไหม เต้ยมีทานไหม ทาน A4 ธรรมดาเนี่ย A 2A อ่ะ ทานเหมือนใส่ทานนาฬิกา โอ๊ตมีทานไหม อ้าวยังอยู่อ้าวได้เครื่องนึงเอา เบอร์ล่าง เอาตัวน้อยข้างหน้าถือบอลแล้วนั่งลงนะหนู
เหรอ
เอาคนใหญ่ถอนมาหน่อย เบอร์ล่าง ยังได้อยู่ที่หมู่หนึ่งยังได้อยู่ว่ายังไงหมู่หกหมู่หกนี่แน่ยอดคุณป้าคุณหลานว่ายังไง แกมาก่อนว่ายังไง คุณป้านี่แน่ไอ้ตัวน้อยคุณป้านี่แน่ อ้าวอะไรลูกอย่างนี้ก็ได้แต้มโถ เวรกรรมจริงๆ ขนาดนิ้วหักยังได้แต้มอ่ะ มือล่าง แม่เสิร์ฟกันลุ้นเลยครับยอดคุณป้า มาตีตัวน้อย
รองเท้าไม่ใส่ หมดจริงๆ อืม
ไอ้ไหนมาหมดแล้ว
ใช่
ตายแล้ว
มันแดงแล้วอ่ะสีแดงแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปหาก่อน
เอา เจอมือโอ๊ตก็ใช้ได้หมดแล้วโอ๊ตหมดแล้วเดี๋ยวเราพูดได้ไม่กี่คำก็หมดอีกแล้ว มือล่าง มือหก
บ้าน เกมแล้วครับเกมแล้วโอเค